พี่รถเทียนะเท่ยวเนาะรู้แต่กับทีหลายพี่น้องไ่ค่อยออกเที่ยวแน่ไ <c oughs> ้ค่อยออกเที่ยวแน่ธรรมาชาติธรรมาชาติจ้ะธรรมาชาติตานี้ก็ผักธรรมชาติธรรมาชาติจ้ะธรรมาชาติ ก็คือทุ่งนากำลังเขียวขจีจ้านาพ่อใหญ่กำลังเขียวขจีเลยจ้าได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนวันนั้นมาดูพ่อจิพาไปซมควายหน่อยควายหน่อยก็ออกคอกเนี่ยควายนอกคอกนั่นเี่ควายนอกคอกนั่นเนี่ยออกมาทํอะไรกันฮะออกมาทําอะไรกันเข้าไปเข้าป้าจิพาไปซมควายหน่อยควายหน่อยก็ออกคอกเนี่ยควายนอกคอกนั่นเี่ควายนอกคอกนั่นเนี่ย ออกมาทมาํะออาทะไรการฮะออกมาทําอะไรกันเข้าไปเข้าปากชมพี่รถเที่ยวเนาะรู้แต่กับทีหลายพี่น้องไม้ค่อยออกเที่ยวแนะ่ไห้ค่อยออกเที่ยวแนะ่คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งนาพ่อใหญ่อากาศเมื่อน,นี้ก,เากา็เป็นอากาศขึ้มพี่น้องเป็นอากาศขึ้มเป็นอากาศแบบโขใหญ่ฉีพรกรกันเพียกันมาแรง กำลังงามเลยนะจ้ากำลังงามเลยจ้าเดี๋ยวคจีให้เข้าไปอยู่ในคอกเดี๋ยวเขาจับไปเข้าไปเข้าไปอยู่ในคอกนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีสวัสดีคอยไปชิดทอดบรรยากาศที่เคยมาจ้ะแวะมาจ้ะแวะมาเนาะแวะมาเท้าหนึง่งเท้าเดียวอกเนาะชมกิโรบเที่ยวนะเยวนาะ รู้แต่กับทีหลายพี่น้องไม่ค่อยออกเที่ยวแน่ไม่ค่อยออกเที่ยวแน่จิาพาไปชมควายหน่อยควายหน่อยก็ออกคอกเนี่ยควายนอกคอกนั่นนี่ควายนอกคอกนั่นเนี่ยออกมาทําไมกันฮะออกมาทําอะไรกรันเข้าไปเข้าไปคือทุ่งนากําลังเขียวขจีจ้ะนาพ่อใหญ่กําลังเขียวขจีเลยจ้ะ ได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนวันนั้นมาดูพราะนักทายสบายดีจทุกวันนะจ้านักทายสบายดีกันจ้ชมพิโรถเที่ยวเนาะดูแ네ต่กับทีหลายพี่น้องให้ค่อยออกเที่ยวแน่ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ชมพิ่รถเที่ยวเนาะดูแต่กับทีหลายพี่น้องให้ค่อยออกเที่ยวแน่ ไปค่อยออกเที่ยวแน่ชมพี่รถเที่ยวเนาะรู้แต่กับทีหลายพี่น้องไปค่อยออกเที่ยวแน่ไ้ค่อยออกเที่ยวแน่ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะอาจากอากาศฝนฟรันะคะอากาศฝนฟรัคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งนาพ่อใหญ่อากาศเมื่อน,นี้ก็เป็นอากาศขึ้มพี่น้อง เป็นอากาศขึ้นเป็นอากาศแบบฝนตาเพื่อนมาชมทุ่งนาจ้ะเนาะเป็นทางผ่านเป็นทางผ่านที่ต้องแวะธรรมชาติธรรมชาติจ้ะธรรมชาติคลิปนี้ก็พาเพื่อนชมนาอันนี้ก็นนานี่ก็พึ่งวานจ้ะพึ่งวานนานี่ก็พึ่งวาน พีนะ่รถเที ilot, ่ยวเนาะรู้แต nee ่กับท e ีหลายพี่น้องไม่ค่อยออกเที่ยวแน่ไม่ค่อยออกเที่ยวแน่ชมพี่รถเที่ยวเนาะรู้แต่กับทีหลายพี่น้องไม่ค่อยออกเที่ยวแน่ไม่ค่อยออกเที่ยวแน่ชมพี่รถเที่ยวเนาะรู้แต่กับทีหลายพี่น้องไม่ค่อยออกเที่ยวแน่ไม่ค่อยออกเที่ยวแน่ พี os, ¿no? lugares, ่รถเที่ยวเนาะรู <ros an> care, ้แต่ก <Storm> ับทีหลายพี่น้องไ้ค่อยออกเที่ยวแน่ไ้ค่อยออกเที่ยวแน่ให้เข้าไปอยู่ในคอกเดี๋ยวเขาจับไปเข้าไปเข้าไปอยู่ในคอกนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้ะสวัสดีสวัสดีธรรมชาติธรรมชาติจ้ะธรรมชาติ กระพังจากอา,ากาศฝนพรำนะคะอา,าก,อกอาศฝนพรำพี่พ่อใหญ่ก็พ่อใหญ่มาใส่ปุ๋ยเนาะมาใส่ปุ๋ยพ่อใหญ่มาใส่พือทุ่งนากําลังเขียวขจีจ้ะนาพ่อใหญ่กําลังเขียวขจีเลยจ้ะได้ปุ๋ยได้โฮอร์โมนวันนั้นมาดูพ่อใหญ่ฉีโฮอร์โมนกันเพียกันมาแรง กำลังงามเลยนะจ้ากำลังงามเลยจ้าเียวขาจีคลิปนี้ก็พาเพ,เพื่อนชมทุ่งนาพ่อใหญ่อากาศเมื่อนี้ก็เป็นอากาศขึ้มพี่น้องเป็นอากาศขึ้มเป็นอากาศแบบโทีิพาไปส้มไฟหน่อยไฟหน่อยก็ออกทอกเนี่ยควายนอกทอกนะนี่ควายนอกทอกนนเนี่ยออกมาทําไมกันฮะออกมาทําอะไรกรันเข้าไปเข้าไป พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาจ้ะเนาะเป็นทางผ่านเป็นทางผ่านที่ต้องแวะพญายกันพญยมาใส่ปุ๋ยเนาะมาใส่ปุ๋ยพญายมาใส่พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาจ้ะเนาะเป็นทางผ่านเป็นทางผ่านที่ต้องแวะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะขี่จากราจาก่ายฝนฟรันะคะอจ่ายฝนฟรังปุ๋ยจกักพาเพื่อนๆชมขี่รถนจากราจาก่ายฝนฟรันะคะอาจ่ายฝนฟรังคอยกระชีดหอดบรรยากาศที่เคยมาจา้ะแวะมาจา้ะแวะมาเนาะแวะมาเท้าหนึง่งเท้าเดียวดอกเนาะ พาเพื่อน,อนชมนาะอันนี้ก็นานี่กับพึ่งวานจ้ะพึ่งวานนานี้กับพึ่งวาน,วานชมพี่รถเที่ยวเนาะรู้แต่กับทีหลายพี่น้องไ่ค่อยออกเที่ยวแน่ไ <c oughs> ้ค่อยออกเที่ยวแน่ธรรมาชาติธรรมาชาติจ้ะธรรมาชาติ พี่รถเที่ยวเนาะรู้ใจกับทีหลายพี่น้องไม่ค่อยออกเที่ยวแน่ไม่ค่อยออกเที่ยวแน่หาเพื่อนชมนาอันนี้กับนานี่กับพึ่งวานจ้ะพึ่งวานนานี่กับพึ่งวานพึ่งวาน,วานขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะจะพาไปชมควายหน่อยควายหน่อยก็ออกคอกแน่ ควายนอกอคอกนั่นนี่ควายนอกอคอกนั่นเนี่ยออกมาทําไมกันฮะออกมาทําอะไรกรันเข้าไปเข้าป่าชมพี่รถเที่ยวเนาะรูแต่กับทีหลายพี่นอ้องไม่ค่อยออกเที่ยวแน่ไม <c oughs> ่ค่อยออกเที่ยวแน่ตาเพื่อนเพื่อนมาชมทุ่งนาจา้ะเนาะเป็นทางผ่านเป็นทางผ่านที่ต้องแวะชมพี่รถเที่ยวเนาะ รู้แต่กับทีหลายพี่น้องไอ้คอยออกเที่ยวแน่ไ่คอยออกเที่ยวแน่พญายกัพญายมาใส่ปุ๋ยเนาะมาใส่ปุ๋ยพญไยมาใส่พาเพื่อนชมนาอันนี้ก็นานี่ก,พก็พึ่งวานจ้นนะพึ่งวานนานี้กับพึ่งวานพึ่งวานใหญ่ฉี่ กันเพียกันมาเลยกำลังงามเลยนะจ๊ะกำลังงามเลยจ้าเยวาข้จีขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งนาพ่อใหญ่อากาศเมื่อน,นี้ก็เป็นอากาศขึ้มพี่น้องเป็นอากาศขึ้มเป็นอากาศแบบพาเพื่อนๆชมนา อันนี้ก็บนานี่ก็บพึ่งวานจ้ะ่พึ่งวานนานี่ก็บพึ่งวานพึ่งวานใหญ่ฉีดอ้อบนกันเพี้ยกันมาเล็กกำลังงามเลยนะจ้ากำลังงามเลยจ้าเขี้ยวคดีธรรมาชาติธรรมาชาติธรรมาชาติที่นี้กับผักชักไทย,ยจ้ะเ้ น,นักนักทายสบายดีกันคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งนาพ่อใหญ่อากาศเมื่อนี้ก็เป็นอากาศขึ้มพี่นอ้องเป็นอากาศขึ้มเป็นอากาศแบบฝนธรรมชาติธรรมชาติจธรรมชาตินาตคนี้ก็พใหญ่ฉีดอ่อน กันเพียกันมาเล็กกำลังงามเลยนะจ้ากำลังงามเลยจ้ยาเยีาขจีธรรมชาติธรรมชาติจ้ะธรรมชาติ